เขาเจ็บเวลาอยู่นอนแอร์เย็นๆอ่ะเขาทรมานมากมันปวดเข้ากระดูก
หนาวเข้ากระดูก
แล้วภาพที่แอร์เห็นตั้งแต่เด็กๆเลยคือ
โอ้
พ่อจะนอนหน้าทีวีแล้วก็จะมีนวัตกรรมของพ่อเป็นไม้นมสาวที่เคยเห็นไหมเป็น
อ๋อ
อ๋อเออเคย
นมสาวเป็นเหมือนนมสาวอ่ะเป็นไม้ๆแล้วพ่อก็จะนอนเอามันเหน็บไว้แล้วก็จะมีที่นวดมาปอกปอกปอกแบบ
วาง
มาตีเอา
อ๋อ
มาตีขาแล้วเราอ่ะรู้สึกว่าคนเป็นลูกเรารู้สึกว่าแรงอ่ะพ่อทำไมพ่อตีเบาๆสิพ่อหุยแล้วเวลาสุดท้ายแล้วค่ะพ่อแอบไปตรวจแล้วปรากฏว่าข้อเนี่ยตรงเนี่ยเขาเรียกว่าสะโพ
บั้นเหรอบั้น
กแม่เวลาคนแก่เนี่ยมันเหมือนไอ้จอยตรง
เออเออ
มันหมดไป
น้ำหล่อเลี้ยงตรงเนี้ยมันหมดปุ๊บกระดูกมันชนกันและสำหรับพ่อแอร์เนี่ยพี่ทุกวันนี้แอร์พาเขาไปเที่ยวยุโรปแบบ
อืม
อุ้ยนั่นแหละคือความสุขนะเธอเนาะ
กระหน่ำพี่ทำงานมาเหนื่อยนะพี่มดแต่สุดท้ายอะอยากพาเขาไปเขาไปกันเลยแก่แล้วทิ้งตายายอยู่บ้านดีกว่าสุดท้ายพอวันนี้หนูอะตั้งใจเลยว่าหนูจะทำร้านดอกไม้เอาเงินเนี่ยพาพ่อแม่ไป
เออ อืม
ไปเที่ยว
เที่ยวทุกปี
เออ
และครั้งนี้มันเป็นปีแรกที่พ่อหนูหลังจากที่กินตัวนี้ไปอะแล้วเขาบอกเออไป หนาวขนาดไหนก็ไปพ่อกับแม่แอร์กินทั้งคู่แล้วสู้แบบโอ้โหตอนนั้นนะอากาศ-8พี่
ใช่ เออ
แล้วพ่อแม่เดินนะแล้วเดินแบบสู้ตายเดินเอาหลงเอาเล็ดสบาย happy แล้วเราอ่ะเหมือนคนที่เหมือนดูแลเขาอ่ะเหมือนทำงานมาตั้งเยอะแล้วดูแลเขาด้วยตัวเนี้ยเรารู้สึกเฮ้ยพี่มันอุ่นใจมันหายเหนื่อย
ค่ะ